กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวเอาล่ะกลับเข้ามาเราบอกว่าเขมรยังคงเป็นอย่างนี้อีกนานแต่อาจารย์ครั้งนี้มันแปลก
ครับ
คือปกติทวิภาคีก็ซัดกันอย่างนี้
อืม
ครั้งนี้มีมาเลเซียมีอเมริกามีจีนอินโดนีเซียนี่ล่าสุดเขมรบอกว่าไหนมาเลคุณช่วยอะไรนะกดดันไทยหน่อยให้ส่งทหารไอ้นะที่ผมบอกอะเฉลยกลับมาหน่อย
ครับ อืม ครับ ครับ
มาเลเขาจะเข้ามายุ่งเหรออาจารย์เอาพูดตรงๆเฉพาะเรื่องนี้ก่อน
คือถ้าในแง่หลักการมาเลเขาต้องยุ่งในฐานะที่เขาเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ นะนี่คือหลักการนะฮะ แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยซึ่งปัญหาคือตอนนี้หลายๆคนเวลามองความสัมพันธ์ในแง่ความไม่เป็นทางการ ระหว่างนะครับคนที่เป็นประธานอาเซียน นะครับกับสมเด็จฮุนเซน คุณมาเนต แล้วก็ทางฝั่งผู้นำจิตวิญญาณของรัฐบาลเนี่ย มันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน <laughs> นี่คือปัญหา
คือ
คือที่ทุกคนมองอ่ะเขาไม่ได้มองว่ามาเลเซีย คือทำหน้าที่ในเชิงหลักการซึ่งมันถูกอยู่แล้วที่เขาต้องทำแต่สิ่งที่ออกมาคือความไม่ไว้วางใจในด้านที่ไม่เป็นทางการของความสัมพันธ์ของคนทั้งสาม ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการที่มาเลต้องบอกว่าต้องเอาเฉลยศึกเนี่ยคืนกัมพูชาเขานะมันถูกมองว่าเอ๊ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เลือกข้างหรือเปล่า
คือเอาอย่างนี้ ถ้าเราพูดนะเขมรเองก็ล็อกเป้า
ครับ ถูกต้องครับ
ทำไมคุณไม่ไปพูดกับผู้นำเวียดนามทำไมคุณไม่ไปพูดกับผู้นำสิงคโปร์
ครับ ครับ ครับ
คุณก็ล็อกเป้ามาที่อันวาทุกที
ครับ ครับ
แล้วปรากฏอันวาตั้งทักษิณ
ครับ
ทักษิณเป็นเพื่อนฮุนเซน
ใช่ครับ
ฮุนเซนก็มาคุยกับอันวา
นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เนี่ยคือส่วนหนึ่งนั้น มันก็ปัญหาของเราเนี่ย นอกจากความไม่เป็นเนื้อเดียวกันระหว่างรัฐบาลกับกองทัพเนี่ย ความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนนะครับส่วนใหญ่ มีต่อรัฐบาลถึงกรณีนะครับความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณคุณฮุนเซนนะครับคุณแพทองธารกับ คุณฮุนเซนรวมจนถึงปัญหาสงครามเนี่ยว่าเป็นสงครามเนี่ยที่ต้องการที่จะเล่นอะไรกันหรือเปล่า นี่คือปัญหาว่านี่คือปัญหาใหญ่เลยที่ประเทศเราเนี่ยไม่สามารถทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาร่วมแต่หลายๆคนมองว่ามันเป็นปัญหาที่ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเอาไว้ผมเองก็ยังมองว่าเนี่ยถ้าสงครามอ่ะนะถ้าการปะทะกันอ่ะอย่างไรเราก็ชนะ เราชนะในสงครามแน่แต่มองระยะยาวเนี่ยเราอาจจะแพ้ในเกมอะไรบางอย่างของกลุ่มคนเหล่านี้
เนี่ยตรงนี้น่ากลัวนะครับแล้วมันยิ่งขออนุญาตไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
มันสอดคล้องกันเมื่อเช้านี้
ครับ ครับ
ไทยเขมร
อืม ครับ
สองผู้ซีโรราบกับโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
มาเลกรรมการ
ครับ ครับ
หวยออกมาตัวเดียวกันหมดเลย
อ่า
แทงได้เลย
ครับครับ
19มันยิ่งเข้าทฤษฎีสมคบคิดไหมอาจารย์
คือจริงๆแล้วเวลามองความมั่นคงเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าความมั่นคงเนี่ยเราสามารถมองได้หลายมุมนะฮะคือทฤษฎีแรกนะเนี่ยก็เรียกเป็นทฤษฎีแบบหลักเลยทฤษฎีสัจจนิยมก็คือมองว่าถ้ามันเกิดการปะทะเกิดความมั่นคงแบบนี้ก็ต้องสู้รบกันแบบนี้
ฮะ อ่า
เพื่อรักษาดินแดนเอาไว้ ไม่ผิดที่คนจำนวนมากทีเดียวให้ความสำคัญกับบทบาทของกองทัพในการทำหน้าที่เพราะเขาเชื่อว่านี่คือบทบาทสำคัญของกองทัพที่ต้องรักษาดินแดนประการที่2นะ
ฮะ
มันก็จะมีกลุ่มคนจำนวนมากที่เชื่อว่าสุดท้ายในสงครามเนี่ยไม่ได้นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ชนะหรอกครับซึ่งก็จริงคนที่รู้ว่าสงครามสิ้นสุดก็คือคนตายกลุ่มคนเหล่านี้ก็พยายามจะบอกว่าขึ้นโต๊ะเจรจาเถอะ
อ่า
อันนี้กลุ่มที่2กลุ่มที่3มองว่าสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องการหวังผลประโยชน์ทางการเมืองและเศรษฐกิจ
คือก่อสงครามเพื่อให้ได้เปรียบ
เพื่อ อ้างสันติภาพเพื่อทำรถโชว์ค้าอาวุธ
อ่า เออเออเออ
อ้างสันติภาพเพื่อที่จะเข้าไปเอาทรัพยากร
อืม
ในประเทศต่างๆถ้าคุณต้นจำได้นะครั้งหนึ่งนะเรารู้สึกตกใจมากตอนเกิดสงครามอ่าวรู้สึกว่าโอ้โหซัดดัมสะสมอาวุธนิวเคลียร์นู่นนี่นั่น
อ่า
สุดท้ายก็ต้องการไปเอางบไอ้ทรัพยากรของเขา
เอาน้ำมันของเขา
อันนี้คือเป็นปัญหาว่ากลุ่มที่3เนี่ยเขามองว่า สองปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาจจะไม่ใช่แค่เป็นสงครามปกติอาจจะมีวาระซ่อนเร้นของตัวละครตัวแสดงทั้งที่เป็นมหาอำนาจที่เริ่มปรากฏตัวทีละคนทีละคน
อืม
อเมริกามาแล้วฝรั่งเศสยืนชะเง้ออยู่จีนก็กำลังจะเข้ามาและยังเป็นตัวแสดงในประเทศของทั้งสองฝั่งด้วยซึ่งอันนี้ที่หลายๆคนมองว่า สุดท้ายแล้วเราอาจจะชนะสงครามแต่เมื่อสงครามเดินไปเนี่ยมันต้องเข้าไปสู่โต๊ะเจรจาการโต๊ะเจรจาเนี่ยอาจจะเป็นการแบ่งเค้กกันก็คือพูดง่ายๆว่าเอาความตายของลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ยปูทางไปสู่
อืม
ผลประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าชนชั้นนำ
โอ้โหคุณผู้ชมคือภาพแบบนี้เราไม่อยากให้เกิดนะเอา
ถูกต้องแต่มันมองได้ฮะ
ใช่ไหมอ่ะสมมุตินะเดี๋ยว
ครับ
ลองคิดดูว่าอเมริกานะวันนี้โอ้ยหน้าใหญ่แล้วเฮ้ย
ครับ
พวกเองซีโรราบค่าก็ให้คนละ 19% ใช่ไหม
ต้อง
จู่ๆวันหนึ่งบอกว่าเฮ้ย ในอ่าวไทย ขอเข้ามาดูด้วยอ้าว ก็บรรลัยสิอาจารย์
มันน่าคิดนะคือตอนนี้ต้องบอกผมมั่นใจว่าทรัมป์นะอเมริกาจะไม่ทำอะไรณเวลานี้เพราะตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขามีบทบาทในพื้นที่อุษาคเนย์และในเซาท์อีสเอเชียเขาเริ่มที่จะกลายเป็นตัวละครหลักละ
อ่า
เพราะดูท่าทีจากกัมพูชาก็เริ่มที่จะปฏิเสธจีนเนี่ยมันยิ่งทำให้เขามีบทบาทประการที่1ประการที่2นะครับทรัมป์จะต้องสร้างคะแนนนิยมเพื่อที่จะให้ทีมงานเขาหรือว่าประเทศที่เล็กๆประเทศที่เขาคุมได้เนี่ยเสนอชื่อเขาให้รับรางวัลโนเบลก่อน
อ่า ฮะ เฮ้ย ตกลงนี่อยากได้จริงๆเหรอเห็นลือกันว่า
มนุษย์ทุกคน
อ๋อเหรอ
มนุษย์ทุกคนที่อยู่ในนะครับโลกเนี่ยนี่คือรางวัลที่ประสบความสำเร็จในโลกนะ
สำหรับพลเรือนสำหรับมนุษย์โลก
ครับ มนุษย์โลกนะแล้วมันสามารถไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเขาต่อได้ไง
ฮะ
โลกจะจำเขาว่าเขาไม่เป็นผู้ค้าสงครามทั้งที่ประเทศเป็นอเมริกาคือประเทศที่ขายอาวุธเบอร์หนึ่งของโลก
เออ
แต่ตัวประธานาธิบดีได้รับรางวัลสันติภาพโลกเนี่ยมันโอ้โหมันทำให้ความจริงใหม่เกิดขึ้นอ่ะ
ใช่ ไอ้คือ อเมริกานี่ประธานาธิบดีก่อสงครามมากที่สุดในโลก
ใช่แล้วถ้าประธานาธิบดีแล้วพฤติกรรมทำเนี่ยมันก็เราก็รู้อ่ะใช่ไหมแล้วมันให้รางวัลนี้ด้วยมันจะกลายเป็นการเมืองโลกที่มันหลอกคนทั้งโลกอ่ะ
ขายอาวุธมากที่สุด
เห็นไหมเราก็รู้ว่าเนี่ยแหละคือที่บอกว่าเราต้องมองนะความขัดแย้งอย่างรอบด้านนะครับโอเคกองทัพก็มองไปเรื่องการเจรจาต้องเข้าใจเรื่องผลประโยชน์ก็ต้องมีและที่สำคัญเรื่องเขาเรียกว่าความขัดแย้งเชิงวิพากษ์ก็คือมองว่าความขัดแย้งเนี่ยเราต้องคิดถึงคนตัวเล็กตัวน้อยด้วย
ฮะ อืม
เด็กที่ตาย
อืม
ครอบครัวที่เสียชีวิต คือเด็กวัยเดียวกันกับหลานคุณทักษิณหลานฮุนเซนที่อยู่ในคฤหาสน์อย่างปลอดภัย มันเป็นธรรมกับเขาเหล่านั้นหรือไม่สำหรับผู้ค้าสงคราม
อืม อ่า
ต้องคิดในมุมนี้ด้วยเห็นไหม
ฮะ
เรื่องเดียวกันเนี่ยผมอยากให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยมองอย่างมีสติมองอย่างรอบด้านว่าเราสามารถมองในมุมไหนได้บ้าง ทั้งเชิงวิพากษ์นะครับทั้งเชิงสมคบคิดทั้งเชิงเจรจาต่อรองคือทั้งหมดเนี่ยมันช่วยสร้างปัญญาของเราไม่ติดกับดักใดกับดักหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากช่วงแรกที่เราบอกว่าทูตทหาร23ประเทศข้อมูลเพิ่มเติมมาบอกว่ามีเอกอัครราชทูตไปอีก3 อุปทูตไปอีก
ดีเนี่ยถูกต้องเนี่ยถูกต้องแล้วครับถูกต้องเนี่ยต้องชื่นชม
3 อย่างนี้สิ ทันเกมนะทันเกมนะ
คือถ้ารัฐบาลเป็นคนสั่งต้องขอชื่นชมว่าเนี่ยถูกต้องแล้ว
ฮะทีนี้กลับเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ทรัมป์อยากได้โนเบลสันติภาพซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
อีกเลยฮุนเซนไม่อยากได้บ้างเหรออาจารย์ฮุนเซนเขาไม่อยากได้โนเบลสันนี่เขายังหาว่าเราเนี่ย อะไรนะครับทหารมันจะมาจับมือแล้วโดนเราจับอยู่เลย
ครับ
คือมันมีรางวัลโกหกแห่งโลกไหมโนเบลโกหกมีไหม
<laughs> คือฮุนเซนเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราดูภูมิหลังเขานะครับมันมี นักปรัชญาการเมืองคนหนึ่งผมว่าคุณต้นก็คงเคยได้ยินชื่อแมคเคเวลลี่
อ่า
ทำทุกอย่างเพื่ออำนาจ
ฮะ
นะครับไม่ได้สนใจเรื่องจริยธรรมศีลธรรมทั้งหมดไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นการได้มาซึ่งอำนาจคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด นะครับที่เขาชอบพูดไงฮะการเมืองคือเรื่องอำนาจไม่ได้เป็นแค่กับศีลธรรม
อืม
การเมืองคำสัญญาในอดีตนะครับคือความจำเป็นแต่การฉีกสัญญาในปัจจุบันเป็นความจำเป็นเนี่ย
มากกว่าอะไรอย่างนั้นคือชัยชนะไม่เลือกวิธีการ
ถูกต้องนะ ใช่ครับก็คือและระบบภูมิหลังของฮุนเซนก็เป็นแบบนี้มาตลอดเขาอยู่เขมรแดงพอรู้ว่าสถานการณ์ไม่ดีเขาก็
โดดไปเวียดนาม
โดดไปเวียดนามเห็นไหม
กลับมาฆ่าเขมรแดงเองด้วย
ถูกต้องครับนี่คือเขาต้องคือในแง่การเมืองนะเขาก็เป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติการเมืองมากก็คืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เขาได้มีอำนาจ เขาเอาหมดเพื่อรักษาอำนาจตัวเองสถานการณ์แบบนี้ก็เหมือนกันเขาจะหักหลังจีนจะหักหลังอเมริกาจะหักหลังคุณทักษิณถ้าเพื่อการอยู่รอดของตัวเองเนี่ย นั่นคือความสำเร็จทางการเมืองอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็คือในอำนาจเนี่ยเขาสามารถที่จะรักษาอำนาจนะครับของตระกูลฮุนเนี่ยส่งต่อถึงลูกได้อย่างมีเสถียรภาพนี่คือเป้าหมายสูงสุดของเขาผมในมุมผมนะฮะ
แต่คุณผู้ชมครับฮุนเซนเนี่ยถ้าใครเหมือนกับเราตอนนี้ผมอาจจะโตมาในยุคเขาเรียกว่าอะไรนะยุคป๋าเปรมใช่ไหมเราก็จะได้ยินว่าอ๋อเมื่อปี 2518 นะหูเขาฆ่ากันขนาดนี้นี่ถ้าไปศึกษาเอาละฮุนเซนหักหลังคนอื่นมาเยอะแยะไปหมดเลยต่างชาติหักหลังชาติเดียวกันก็มีณขณะนี้ถ้าตามข่าวบอกว่า
ครับ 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 ครับ
ซากร่างของทหารเขมร
อืม
ที่ภูมะเขือ
ครับ
เริ่มส่งกลิ่น
ครับ
ฮุนเซนยังไม่เอาคนมาเก็บไปเลยอาจารย์แบบนี้คือมันคนเขมรเขาจะไม่รู้สึกอะไรอยู่อาจารย์
อืม ครับ เนี่ยคนเขมรสองส่วนนั้นก็คือ ส่วนหนึ่งนะวิธีคิดของฮุนเซนคนที่ตายคือตายก็ตายไป คนที่อยู่ก็อันนี้คือไม่อย่างนั้นฮุนเซนจะไม่อยู่ร่วมกับรัฐบาลเขมรแดงในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้หรอกครับ
เฮ้ย เออใช่
นี่คือเรื่องที่หนึ่งตายตายไปสองคนเขมรเองนะครับถูกทำให้เกิดความกลัว จนไม่สามารถกล้าคิดอะไร ตั้งคำถามอะไรกับผู้นำได้
คืออาจจะได้แค่ในใจ
ในใจ
กูถามในใจไม่กล้าถาม
ครับกลัวนะครับถูกปลูกฝังแล้วก็ถูกการสื่อสารแบบนี้สื่อสารเข้าไปสื่อสารเข้าไปจนถึงว่าเขาอาจจะยังตั้งคำถามในใจแต่ไม่กล้าแสดงออก และดีไม่ดีนะเขายังเชื่อว่า ไอ้คนที่ตายไม่ใช่คนไทยแล้วไม่ใช่คนเขมรแต่เป็นคนไทยก็ได้คืออย่างที่บอกนี่คือสิ่งที่เขาทำอย่างต่อเนื่องไม่ต้องเก็บศพปล่อยไว้อย่างนั้นเดี๋ยวก็บอกว่าไม่ใช่ศพเราศพทหารที่ไหนก็ไม่รู้ ศพไทยหรือเปล่าหรือทหารรับจ้างของไทยอะไรเงี้ย
ไอ้ นี่มันคือคำศัพท์สมัยก่อนเลยนะอาจารย์อะไรนะโปรปากันด้านี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับนี่คือผมนี่คือวิธีคิดของฮุนเซนที่ยังอยู่ในวิธีคิดการจัดการนะครับปัญหาความขัดแย้งในโลกสมัยใหม่ซึ่งมันเขาไม่อายไง ถ้าเป็นประเทศอื่นรู้สึกว่าวิธีการแบบนี้มัน50 ปีที่แล้วไงแต่มันถูกใช้อย่างเป็นปกติเหมือนครั้งหนึ่งอะที่เราเคยได้ยินนะว่ารัฐบาลไทยก็เคยใช้นะครั้งหนึ่งนะเคยใช้ว่า ปลุกผีคอมมิวนิสต์
อ่า
ใครที่เป็นคอมมิวนิสต์จะมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระเราก็เคยใช้ มันเอาไปแล้วในเกมสมัยใหม่แต่ปัจจุบันเกมนี้ยังถูกใช้ในวิธีคิดของฮุนเซน
คือเราเคยมี เขาเรียกอะไรนะโปรปากันด้าภาษาไทยเรียกอะไรโฆษณาชวนเชื่อ
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
เราเคยมีน่ากลัวมากถึงขนาดบอกว่าการฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป
ใช่ครับ ไม่บาปเห็นไหมเราก็เคยทำแต่คือเราไม่ทำแล้วเพราะว่ามันโลกมันเปลี่ยนแปลงเราอาจจะทำถ้าทำก็ทำด้วยความแนบเนียนและแหลมคมมากกว่าแต่ของเขายังเชื่อทฤษฎีนี้อยู่
โอ้โห
ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นปั๊บนะโฆษกเขาจะไม่กล้าบอกหรอกครับว่าไทยใช้สารเคมี
ไอ้สสที่ไปร้องไห้อยู่ที่ไอ้ที่ประชุมรัฐสภาอะไรนั่นนะหาว่าเราใช้สารเคมี
ครับ ครับ ครับว่า ใช้สารเคมีนะในการก่อสงครามอะไรเงี้ยซึ่งเหล่านี้มันสะท้อนว่าเขายังมีทฤษฎีเดิมในการที่จะสร้างนะครับความชอบธรรมในการนะครับในการทำสงครามกับไทยเพื่อที่จะสร้างให้ทำคนให้ในชาติเขารู้สึกว่าเขาคือผู้ถูกกระทำ และเขาถูกแบบนี้มาตลอดนะคืออย่างหนึ่งนะมันมีงานวิจัยที่ออกมาว่า เราต้องเข้าใจด้วยว่าคือคนเขมรไม่ได้นะครับเป็นคนไม่ดีไม่มีไม่ใช่นะคือคนเขมรเองเขาก็ถูกปลูกฝังจากการเรียนแบบนั้น ถูกทำให้เชื่อว่าไทยนะฮะไปขโมยของเขาไทยคือคนไม่ดีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเราไปเอาขโมย
ไปขโมยเขา
คือเขาเองถูกปลบการศึกษาเขาอะครับ
เขาบอกเรียนหนังสือมาแบบนี้เลย
เป็นอย่างนั้นเลยครับใช่
หาว่าเราเป็นประเทศโจรเขาพูดอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ คือของเราเนี่ยไม่ได้มีการศึกษาแบบนั้นไง
อ่า
มันก็เลยเอาง่ายๆเรื่องเดียวกันคนไทยมองตั้งหลายมุม
เออ
แต่ชอบไม่ชอบรัฐบาลจะชอบกองทัพไม่ชอบกองทัพมีหมด
อ่า
แต่ของเขาเนี่ยการเรียนการสอนเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยผูกความเป็นศัตรูกับเราตั้งแต่ต้น
อืม
สองเขาถูกทำให้รู้สึกว่าเขาอ่อนแอและถูกกระทำสามเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องพึ่งพาผู้นำที่
เข้มแข็ง
เข้มแข็งเห็นไหม
ก็ฮุนเซนนี่ถึงขนาดเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดเลยนะเขามีรูปทรงรูปหล่ออะไรของเขา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ จะ
ทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมเราเห็นสถานการณ์แบบนี้และณขณะนี้เรากำลังเดินหน้าไป GBC
ครับ
ซึ่งทางเราเองก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไปเขมรมาที่มาเลแล้วเพิ่มเวลาด้วย
ครับ
จากวันที่4วันเดียวเป็น4 5 6 7 อาจารย์คิดว่าการที่บิ๊กเล็กไปขอเพิ่มเวลาตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
เพราะข้อมูลเยอะเหลือเกินเตรียมที่จะแทงเข้าไปให้ตายเลยไหม
ผมต้องชื่นชมนะครับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมซึ่งจริงๆแล้วถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะตั้งท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยครับ ท่านทำงานหนักมาก
หยุดย้ายอธิบดีกรมที่ดินก่อน <laughs>
ใช่มาตั้งคือตอนนี้นะฮะในสถานการณ์อ่อนไหวเปราะบางแบบนี้ กองทัพกลาโหมต้องสมควรจะมีผู้นำได้แล้ว นะในเพื่อที่จะอย่างน้อยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนะครับทหารหารในกองทัพประการที่1 2ทำถูกท่านทำถูกแล้วครับถ้าเราไปกัมพูชาเนี่ยอันนี้ผิด เราไปไม่ได้ฮะเราเป็นคู่ขัดแย้งจะไปประเทศเขาไม่ได้นี่ถูกต้องละ
อืม อืม
ที่เรียกร้องว่าถ้าไปต้องไปที่นะครับมาเลเซีย3ถูกต้องแล้วฮะเพราะที่ผ่านมาตอนที่นะครับรักษาการนายกคุณภูมิธรรมไปเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
อืม
นะเราจะต้องแสดงบทบาทภาวะการนำมากกว่านั้นในการสื่อสารว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เปรียบเทียบสัดส่วนเวลาท่าทีภาษากายหรือว่านะครับน้ำหนักความเชื่อมั่นที่คนฟังเนี่ย คนทั้งโลกฟังคุณมาเนตรมากกว่านะวันนั้น เขาต้องแก้เกมกลับว่าต้องขอ
อืม
3-4 วันคืออย่างน้อยเอาข้อมูลที่เป็นจริงณวันนี้
อืม
ไปบอกกับประชาคมโลกว่าที่ผ่านมานั้น เรานะเกิดอะไรขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา
อืมอืม
ไอ้นี่ต้องให้กำลังใจท่านว่าท่านตัดสินใจแล้วก็นะครับทำงานแล้วก็
ฮะ
วางงานได้ถูกเลยในมุมของผมด้วยฮะ
อ่า ขอห้าวๆดุๆนะ
ครับ
ไปมาเลรอบนี้ขอห้าวๆดุๆแบบที่ออกมาเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แบบนี้ดีเลย
ครับแล้วท่านถ้าแต่ไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนสื่อสารแทนปัญหาคือตอนเนี้ย
พี่ต๊อดนี่แหละพี่ต๊อดวินไทยนี่แหละ
ถ้าอย่างนี้ก็โอเคครับ
เพราะแกก็สอยมาลีโสเจียตายอยู่
ครับคือเพราะว่า พอคุณมาเนตเขาชี้แจงเขาชี้ในฐานะนายกแต่เราเนี่ยมันไม่มีตัวคุณภูมิธรรมเข้าไปอีกก็จะเจอแบบนึงก็พลาดอีก
เอาพี่ต๊อดนี่แหละถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมหาตัวไปสอยกับมาลีให้เอาละคุณผู้ชมแต่มันยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวกลับมาในช่วงสุด
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วต้นอยากสบายอะไอ